ไหนรู้ได้ไงวะ
<laughs>
รู้อยู่แล้วว่า เที่ยวนี้เที่ยวนี้อ่า
ดูจากเวลาพี่ อันเนี้ยเขาสั่งตู้นอนใหม่มาก่อนหัวใหม่ มันมาไม่พร้อมกันในตู้นอนใหม่มาก่อน
อ่า อ๋อใช้ก่อนมีหัวไหม
ใช่ แต่เดี๋ยวไอหัวแล้วจากที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้เนี่ยจะทำมาเข้าคู่กับคันนี้ละ เห็นโทนสีปะล่ะ สีมันแมทกันเลย
เอามีตู้คนพิการด้วยเหรอ
มี มันจะมีรถเข็นให้ข้างใน แล้วจะมีที่จอดรถสำหรับคนที่เขาเอารถเข็นมา
อ่า
และพวกห้องน้ำพวกอะไรมันจะกว้างกว่าตู้ปกติ ประตูก็กว้างกว่าตู้ปกติ เพื่อให้วีลแชร์เข้าง่าย
อ่าอ่า อ๋อ
แล้วมีตู้ lady ด้วย
อันนี้มาจากไหน
หาดใหญ่หาดใหญ่กรุงเทพ
กี่บาท
ถ้า
นอนนี่คือนอนใช่ไหม
นอนพี่ คือกลางวันปรับเป็นที่นั่งกลางคืนมันจะปรับเป็นเตียงให้
นี่มีเตียงมี กี่บาท
ถ้าจากมันมี2ชั้นมีชั้น1กับชั้น2